ได้ยินในช้างมันพูดว่าอยากกลับไปคืนดีกับพี่โทรถามพี่จริงไหมพี่ยังชอบไอ้ช้างอยู่ไหม
ก็ชอบนะ
ถ้าสมมติว่าไอ้ช้างมันมาขอพี่คืนดีอ่ะพี่จะยอม คืนดีกับมันไหม
ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ คือวันนี้พี่ชาร์คจะ มาแกล้งพี่ออกออกนะคะ คือแต่ว่าพี่ยังไม่สบาย พี่ก็เลยเดี๋ยวปลอมเสียงไปแกล้งพี่เขาละกัน ตอนนี้เสียงพี่แบบป่วยมาก ก็อยากจะปลอมเสียงไปแกล้งพี่เขานะคะ เมื่อกี้พี่เห็นพี่เขาออนอยู่ ก็เดี๋ยวเราจะปลอมเสียงไปขอคืนดีพี่ออกกันนะคะ ก็มาดูกันนะคะว่าเขายังคิดถึงเราอยู่ไหม เดี๋ยวพี่ไปปลอมเสียงก่อน
และตอนนี้เราก็ปลอมเสียงกันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราส่งคำขอเข้ากลุ่มไปเลย ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลพี่ออฟ
อ่า ครับผม
หนูป้อมเอง
ว่า อ๋อรู้ละจำเสียงได้
คือ หนูอยากเล่นกับพี่อะแฟนพี่อยู่ปะ
อืมไม่อยู่นะ
งั้นเล่นกับหนูสองคนได้ปะ
ได้เลย
โอเค กดเย้ย พี่ออฟฮัลโหลพี่ออฟ
ฮัลโหลครับ
ไม่ค่อยได้เล่นกันเลย หนูไม่ว่างเล่นกับพี่เลยอะหนูป่วยไม่สบาย
อืมน่าสงสาร
มาฉีดยาให้หน่อย มาฉีดยาให้น้องหน่อย
แล้วหมอแถวนั้นไม่มีหรอ
หมอไม่มี พี่ชักไม่พาไปหาหมอ
อือพี่ใจร้ายเนาะ
น้องมันใจร้าย แต่พี่ออกใจร้ายกว่า
ใจร้ายตรงไหน
พี่ใจร้ายมากๆเลย พี่ทำกับมันไปเยอะมากเลย
พี่ไม่ได้ทำไหมก็ไม่ได้ตั้งใจ
คำก็ไม่ได้ตั้งใจ สองคำก็ไม่ได้ตั้งใจ ถ้าพี่ตั้งใจมันจะเป็นยังไง ฮะ
ก็ไม่รู้ดิครับ
หนูอะวันนี้ที่จริงอะหนูป่วย แต่หนูมีเรื่องสำคัญจะคุยกับพี่
เอาเรื่องอะไรอีกเหรอ
เป็นเรื่องสำคัญไง หนูถึงมาคุยด้วยเนี่ย งั้นไม่สำคัญไม่มาหรอก
โอเคโอเค
แต่เราต้องลงก่อนเดี๋ยวเราตาย
แล้วชาร์กไปไหนอะ
พี่ช้าง นอน โอ้ยพี่ยังมีตัวหนูลงข้างล่างนะ ไปนู่นลงล่างลงล่าง
เออไป
โอ้โหสลิงมาแล้วนะ ไปแล้ว
ไปเร็วๆ
อิว
เฮ้ย
โหสลิงไปแล้ว
รอดตาย
แต่มันไม่มีของ
<laughs> ใช่มันไม่มีข้องเลย
แล้วก็ลงปุ๊บ ไอ้พี่หนูเกือบตกอ่ะ คือหนูมีเรื่องจะคุย
เรื่องอะไรเหรอ
คืออุ้ยมันลงมาข้างล่างแล้วแหละ มันลงมาแล้ว เราลงมาข้างล่างนู้นกันมามามาเร็วๆตามมาตามมา
ทำไมเราต้องเป็นฝ่ายนี้อะ
แล้วเราไม่มีปืน เราลงมาเรา คือหนูอะได้ยินในชามันพูดว่าอยากกลับไปคืนดีกับพี่แต่หนูว่าห้ามมันเองแหละไม่ให้มันกลับ
เราห้ามทำไมเรา
เพราะหนูว่าอยากได้มาฟังคำจากปากพี่เองหนูถึงจะ ให้มันคืนดีกับพี่หรือเปล่าพี่ออกหนูถามจริงๆนะ
อืม
พี่ลืมสัญญาที่ให้ไว้กับหนูเหรอ
ว่า สัญญาอะไรลืมแล้วก็ไม่ได้เล่นด้วยกันตั้งนาน
พี่เคยสัญญากับหนูว่า จะไม่พาแฟนพี่อะมาเจอมัน
ว่า อ่า
เพราะว่าหนูไม่อยากให้มันเสียใจไง
แล้วทำไมหนูรู้อะว่าพี่พาแฟนมาเจอชา
โอ้ทำไมหนูจะไม่รู้พี่ มันร้องไห้เป็นหมาให้หนูฟังอะ
ตาม
หนูรู้หมดแหละหนูอยู่บ้านเดียวกับมันทำไมหนูจะไม่รู้หนูรู้หมดแล้วว่าพี่ทำอะไรบ้าง
อ๋อ
แล้วทำไมพี่ทำกับมันอย่างนั้น คือหนูอะเชื่อใจพี่มากเลยนะว่า เฮ้ยพี่แม่งมันแบบ ผู้ชายที่แบบที่หนูไว้ใจคนหนึ่งอะตั้งแต่หนูเล่นกับพี่มา แต่แบบพี่ผิดคำสัญญาแล้วหนูจะเชื่อใจได้ไงว่า ถ้ามันแบบกลับไปคืนดีกับพี่อะ มัน จะ พี่จะดูแลมันได้อะแล้วคือแบบพี่ก็รู้ว่ามันรักพี่พี่จะเอามันมาคืนดีกันทำไมแล้วพี่จะเอามาเจอกันทำไมถึงพี่กับมันจะคบกันแป๊บเดียวเหมือนคนคุยกันแต่ว่าหนูว่ามันรักพี่นะ
รู้ครับ รู้แล้ว
หนูถามพี่จริงๆนะ ว่า
จริงๆว่า
จริงๆนะว่าพี่เจอปืนยัง
เจอแล้ว
หนูไม่มีกระเป๋าอะ
ก็ฟองอยู่ด้านบนหนูไม่ยอมเก็บ
อ้าวหนูไม่รู้
วันนี้พี่ชาร์คมีเว็บเติมเกมมาแนะนำนะคะนั่นก็คือ Payzone Payzone มีตลาดซื้อขาย ID เกมบัตรเติมเกมสุ่มของรางวัลเติมเงินมือถือเติมเกมมือถือ ID เกมออนไลน์ item code และสินค้า IT นะคะก็ถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยก็มาเลือกดูได้เลยนะคะ วิธีการสมัครก็ง่ายๆเลยนะคะ กดสมัครสมาชิก แล้วก็สมัครสมาชิกผ่าน Facebook นะคะพี่มีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ กดแค่นี้นะคะ ก็จะเข้าสู่ระบบ Payzone ได้เลยนี่ค่ะพี่เข้ามาแล้วนะคะ วิธีเติมเงินเข้าเว็บ Payzone นะคะก็คือกดไปที่เติมเงิน วิธีเติมเงินนะคะ1บาทเท่ากับ1 point ค่ะ สามารถเติมผ่าน wallet เงินสด True Money เติมเงินผ่านธนาคารหรือพร้อมเพย์ได้เลยค่ะส่วนพี่ชาร์กเนี่ยเลือกเป็นเติมผ่าน wallet ค่ะ วิธีการเติมผ่าน wallet ก็ง่ายๆนะคะ ให้น้องๆเนี่ยโอนเงินผ่านเบอร์ wallet ค่ะ แล้วก็ใส่เลขอ้างอิงค่ะเดี๋ยวพี่จะใส่เลขอ้างอิงนะคะ อันนี้นะคะเงินก็เข้ามาแล้วนะคะ100 point นะคะ แล้ว Payzone นะคะยังมีการสุ่มรางวัลต่างๆด้วยนะคะเดี๋ยวพี่จะลองสุ่มรางวัลให้ดูนะคะ เกมสุ่มรางวัล สุ่มเพชร FreeFire lucky skin ปืนบัตรเติมเกม lucky skin ปืนสินค้าไอทีสุ่มบัตร Garena Shell แล้วก็โยกสล็อตสุ่มบัตร True Money นะคะ พี่จะเลือกเป็นโยกสล็อตสุ่มบัตร True Money นะคะ สุ่มรางวัลครั้งละ10 point นะคะอย่ามาดูกันนะคะว่าเราจะได้เท่าไหร่กันนะคะ เริ่มการสุ่มพี่จะอุ้ยตกใจหมดเลย <laughs> พี่จะเริ่มสุ่มเลยนะคะ อุ้ยทุกคน เฮ้ยพี่ได้500 True เลยอะได้ง่ายมากๆเลย
นั่นแหละ หนูอยากจะถามพี่ว่า
ว่า
เอาไอวอลไหม
ไม่พี่มีแล้วสองลูก
เอา ไม่เอาอีก หนูไม่มีกระเป๋า
ไม่เอา ทำไมถึงไม่มีแล้ว
มีใจให้พี่ไง หนูถามพี่จริงๆนะพี่ยังชอบไปช้างอยู่ไหม
ก็ชอบนะ
พี่ก็ยังชอบมันอยู่ใช่ไหม
ใช่
มันก็รักพี่นะแล้วทำไมพี่ถึงอยู่ๆพี่ถึงมีแฟนใหม่
เอิม พี่ก็บอกไม่ถูกเหมือนกัน
คือพี่จะประชดมันเพราะเรื่องแค่นั้นน่ะเหรอ
ใช่
พี่มันเป็นเรื่องเล็กมากนะแล้วพี่ประชดด้วยการมีแฟนใหม่ แล้วแบบแฟนใหม่พี่มันก็แบบเกาะพี่อย่างกับปิงมันไม่ยอมปล่อยพี่อย่างเงี้ยพี่จะทำยังไง
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วพี่จะปล่อยมันนะถ้าวันหนึ่งมันพาแฟนใหม่มันมาเจอพี่อะพี่จะรู้สึกยังไง
เอิมก็เสียใจนะ
ใช่ไหมแล้วพี่ไม่คิดถึงตอนที่พี่พาแฟนมาเจอมันนะ
ก็พี่ไม่ได้เออก็ <laughs> แฟนพี่จะเล่นได้ไงโอ้ย
พี่แม่งใจร้ายว่ะ
ไม่ได้ใจร้าย
ก็พี่ยังพูดว่าพี่ไม่ได้ใจร้ายได้ไงพี่ทำแบบพี่สาวหนูเจ็บแล้วเจ็บอีกอย่างเงี้ยแล้วแบบ คือแฟนพี่จะเล่นด้วยแล้วพี่จะชวนมันมาทำปะพระแสงอะไร หนูเหนื่อยว่ะพี่ หนูสงสารมันมากเลยอ่ะมันร้องไห้เหมือนหมาเลยอ่ะ
เราไม่สงสารพี่หรอกพี่โดนด่าเนี่ย
สงสารแต่พี่ทำตัวเองเนี่ยไงหนูเนี่ยด่า
อืม อืม
หนูเนี่ยด่าพี่อยู่ คนใจร้าย
อย่าด่าพี่เลย
ทำไม
พี่น่าสงสารนะ
<laughs> หนูรู้ว่าพี่น่าสงสารอ่ะ
พูดแล้วเศร้า
พูดแล้วเศร้า
ต้องไปร้านเหล้าซะแล้วเอ้า
โอ้ยพี่ ใครยิงอะถังอะ
อะไร เออใครยิงข้างวะตัวมันอยู่ไหนอะ
ใคร ช่วยหนูหน่อย ช่วยหนูก่อน
เอ้า
หนูถามพี่หน่อยนะ
ว่า
ถ้าสมมติว่าไอชาร์คมันมาขอพี่คืนดีอ่ะพี่จะยอม คืนดีกับมันไหม หนูถามจริงๆถ้าไอชาร์คมันขอพี่คืนดีอ่ะพี่จะยอมคืนดีกับมันไหม
ก็เอิมเฮ้ย พี่จะบอกยังไงวะเนี่ย พี่ก็ยังไม่เลิกกับแฟนนะ ก็อยากกลับแหละ
แต่พี่ก็ยังไม่เลิกกับแฟนใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวหนูทำให้มันเลิกกับแฟนเอง
โอ้โห
ง่ายๆเลยโอ้โหพี่งานง่ายๆมากเลยแฟนพี่อ่ะหนูบอกแค่นั้นแหละเอาตรงพี่ไม่ควรเอาเขามาตั้งแต่แรกแล้วเว้ยเหมือนกับว่าพี่หยุดคุยกันแบบแป๊บเดียวเองแล้วพี่ก็มีใหม่เว้ย แล้วหนูก็เลยงงว่าเอ๊ะทำไมมันเร็วจังเลยอ่ะ พี่พูดแล้วนะพี่พูดแล้วนะว่า ถ้าพี่เลิกกับแฟนพี่จะกลับมาหามันพี่พูดแล้วนะ
พูดแล้ว
ว่า ถ้าพี่เลิกกับแฟนพี่อะ พี่จะกลับมาคืนดีกับไอ้ชาร์ค
ครับ
แม่หนูทำให้เลิกกันเองไม่ยากหรอกพี่คิด
จะทำยัง
ว่าหนูทำได้ปะพี่ข้างล่างมีคน
ข้างบนมีคน
นั่นแหละข้างบนมีคน เดี๋ยวหนูอ่ะจะทำให้พี่กับแฟนเลิกกันเองไม่ยากหรอก แฟนพี่เขา หนูว่าพี่เลือกคนผิดแล้วคนแบบเนี้ยแล้วพี่ชอบเหรอเวลาที่แบบมีคนมาด่าพี่ชาร์คอะ
ไม่
เออแต่อย่างว่าแหละพี่ชาร์คมันด่าแฟนพี่สยับเลยพี่รู้ไหมว่าหนูอะไปจีบแฟนพี่มา
ไม่
แฟนพี่บอกรักหนูด้วยแหละ
ไม่ เย
แล้วทำไมพี่ถึงเลิกคบคนแบบนี้ พี่เอาตรรกะอะไรคิดฮะ
พี่ไม่รู้ครับ
พี่สาวหนูเอาใจสวยพี่เทหนู ใจร้าย
ก็พี่ใจร้ายตั้งแต่นานแล้ว
มันรักคนอย่างพี่ได้ไงวะหนูงงวะหนูงง
เอพี่ก็งงเหมือนกัน
พี่พูดแล้วนะว่า ถ้าพี่เลิกกับแฟนอะพี่จะกลับไปคืนดีกับไอ้ช้าง
ครับ
หนูอยากให้มันแก้แค้นพี่มากเลยแบบเอาคนอื่นมา เอาแฟนใหม่มาอวดพี่อย่างเงี้ยพี่จะได้เจ็บที่มันเจ็บ
เจ็บไปทางหัวใจ ทำไมยังทน
ไม่รู้มันเป็นผีบ้ามั้งยังทนอยู่ได้
อืม
ไม่เป็นไรนะพี่ถ้าพี่เลิกกับแฟนแล้วไอ้ช้างไม่เอาพี่ยอมมาคบกับหนูก็ได้
เอ๊ะเดี๋ยวมองหน้าชาร์คไม่ติดนะ
เอา พี่ก็อย่ามองหน้าช้างอย่ามองนมมัน
<laughs> เดี๋ยวพ่อชาร์กยิง
มองหน้าทำไม เอาพี่ไม่ต้องพี่ไม่รู้หรอกพ่อไม่รู้หรอกพ่อนอน
ชาร์กมีนมด้วยเหรอ
โอ้โหพูดแรงมากเลยพี่มาลองจับดูมา
อ่ะเดี๋ยวโดนต่อย
พี่ มาลองจับนมในชาร์กมา พี่จะได้รู้ว่านมมันใหญ่
อืม หรอ
ใช่
แล้วพี่ก็คิดว่าแต่กระดาษ
โอ้โห รุนแรงยังไงพี่เอาความจริงมาพูดเล่นนะ
ไม่เป็นไรอย่าไปบอกชาร์กแล้วกัน
หนูไม่บอกแล้วหนูไม่บอกแล้วพี่เอายังรักไอ้ชาร์กมันอยู่ใช่ไหม
รัก และก็คิดถึงเสมอ
โอ้โห แต่พี่ไม่ได้คุยกับมันเลยนะ
ก็ไม่ได้คุย
เดี๋ยวพี่ก็ลืมมัน
อืม นานๆอาจจะลืมนะ ถ้าไม่ได้คุยนาน
ใช่ไหมพี่แต่พี่ขยันชวนมาเล่นเกมมันคงไม่ลืมไม่ง่ายหรอกมั้ง
ๆเนาะ
มาเล่นเกมบ่อยเกิน ชวนเล่นเกมแล้วเมื่อไหร่จะชวนมันไปห้องอะ
เออ
พี่พูดแล้วนะว่าถ้าพี่เลิกกับแฟนแล้วพี่จะมาคบกับไอ้ช้างอะพี่พูดแล้วนะ
เขาพูดนะ
เอ้ยหนูจะทำให้พี่กับแฟนเลิกกันเอง เจอกัน
จะรอดู
เจ เดี๋ยวหนูจะเอาแฟนพี่ออกไปจากชีวิตพี่ให้ได้เลยเจอกันบ๊ายบาย
จุจุรู้กันสองคนนะ
รู้กันสองคนนะรู้กันสองคนไปละบ๊ายบาย